สบายดีและกะ สวัสดีนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะคะ สบายดีเด้อ มื้อนี้ก็มีเรื่องกินมาให้พวกแก้วเบิ่งอีกแล้ว ข้อยก็มีเรื่องมาให้พวกแก้วเบิ่งตลอดเนาะ เรื่องมันมีอยู่ว่า มันเกิดขึ้นอยู่บ้านโพนสะอาดเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะ ได้มีเจ้าหน้าที่ของการค้าได้ลงไปเก็บเงินกับประชาชนที่เปิดห้านน้อยๆที่เปิดห้านอยู่หน้าเฮือน เป็นห้านค้าน้อยๆเนาะ ซึ่งมันบ่สมเหตุสมผลที่จะลงไปเก็บเงิน อ่า ณ ปีนี้เขาเก็บเงินอยู่ที่อ่าสามแสนกีบ ทุกปีที่ผ่านมาหันเก็บแต่ ห้าสิบพันต่อปีเนาะ มาปีนี้เก็บอยู่ สามแสนกีบต่อปี ต่อหนึ่งห้านเนาะ ในใบข้อตกลงก็ระบุอย่างชัดเจนว่าให้เก็บได้กับพวกที่พวกธุรกิจที่ขึ้นทะเบียนแล้วเนาะ แล้วก็มีระบุไว้อย่างชัดเจนว่าทั้งที่มีคำสั่งออกมาแล้วว่าห้ามบ่ให้เก็บเงินกับห้านค้าน้อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเก็บเงินนี่ก็บ่มีใบบิลให้กับห้านค้าเลย และก็ห้านค้าหลายห้านก็ถามว่าเป็นหยังจึงเก็บเงิน เก็บไปเฮ็ดหยัง มีใบสั่งให้ลงมาเก็บ แต่ก็บ่ได้คำตอบนะ แต่ที่ผิดกฎหมายสุดๆก็คือบ่มีใบเก็บเงินให้ เป็นการหาผลประโยชน์ใส่ส่วนโตบ่ได้เก็บออกไปเข้าคลังหรือว่าหยัง เพราะว่าหยังฮู้บ่การเก็บเงินที่มันถูกต้องตามกฎหมายต้องมีบิลออกมา ว่ามาจากหน่วยงานนี้ หน่วยงานนี้สั่งให้มาแล้วก็มีใบออกใบเก็บเงินให้อย่างถูกต้องเนาะ ซึ่งทั้งๆที่มีหนังสือแจ้งออกมาว่าบ่ให้เก็บเงินกับห้านค้าน้อย แล้วก็มีนายบ้านกับประกาศออกมาว่าบ่ให้เก็บเงินกับห้านค้าน้อยๆกำไรในห้านกำไรในการขายเครื่องขายของในห้านค้าน้อยๆเขาก็บ่พวกเขาก็บ่ได้กำไรหลาย พวกเขาก็กำไรน้อยเดียว เพราะว่าบางอย่างที่ขายที่ซื้อมาขาย บางสิ่งบางอย่างที่ซื้อมาขาย มันได้กำไรพันกีบสองพันกีบบ่แม่นว่าซื้อมาขายแล้วจิได้ขายหมดในบาทเดียวเนาะมันบ่ได้ขายหมดในบาทเดียวขนมเอยอ่าขนมของเล่นเล็กน้อย บางทีมันก็ค้างสต็อกคือกันเนาะอ่าในแพ็คหนึ่งหันมีกำไรอยู่ สองพันกีบหรือ สามพันกีบ ขายให้ได้มีกำไรเงิน สามแสนกีบนั่นก็มันยาก ເພາະບາງສິ່ງບາງຢ່າງຊື້ມາແລ້ວບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໄດ້ຂາຍອອກໄປເລີຍເນາະ ບາງທີມັນກໍຄ້າງຢູ່ໃນນັ້ນ ຄ້າງຢູ່ໃນຮ້ານນັ້ນເນາະ. ມັນເປັນການຂາຍທີ່ລົງທຶນມາສອງສາມລ້ານ ແຕ່ກຳໄລນະ ມັນບໍ່ໄດ້ຮອດອັນສາມແສນກີບຊ້ຳ. ໃຫ້ເຫັນໃຈປະຊາຊົນຄົນທີ່ເປີດຮ້ານນ້ອຍໆຄືກັນ. ຢາກໃຫ້ເຫັນໃຈພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນຄືກັນເນາະ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ຫາຈະຫາຜົນປະໂຫຍດໃສ່ແຕ່ແຕ່ຕົວເອງ ຫາຜົນປະໂຫຍດເຂົ້າແຕ່ຕົວເອງ ເຂົ້າແຕ່ຖົງຕົວເອງ. ແລະກໍສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍຊົມເຊີຍອັນກໍຂໍຊົມເຊີຍນາຍບ້ານບ້ານໂພນສະອາດ ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນນະ. ຂ້ອຍຂໍຊົມເຊີຍເຈົ້າເດີ້ທີ່ເຈົ້າມີຄວາມຊັບພອດລູກບ້ານຂອງເຂົາເອງ. ເພາະວ່າຫຍັງ? ເພາະວ່ານາຍບ້ານປະກາດອອກມາວ່າ ບອກລູກບ້ານລະວ່າເຮັດໂລດ ເຮັດເພື່ອຈະໄດ້ມີເງິນຈຸນເຈືອໝູນວຽນໃນຄອບຄົວ ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນເນາະ. ນີ້ອ່ານີ້ຖືວ່າເປັນຄວາມຄິດທີ່ດີຫຼາຍສຳລັບນາຍບ້ານ. ຖ້າຜູ້ໃດມີນາຍບ້ານບ້ານໃດມີນາຍບ້ານທີ່ດີແບບນີ້ເນາະ ຂ້ອຍຖືວ່າດີຫຼາຍທີ່ສຸດເນາະ. ດີຫຼາຍທີ່ພວກພວກເຈົ້າໂຊກດີຫຼາຍທີ່ຍັງມີຄົນຊັບພອດພວກເຈົ້າໜຶ່ງຄົນຢູ່ໃນປະເທດເນາະ. ຂ້ອຍຂໍຊົມເຊີຍລາວເດີ້ ແລະຂ້ອຍກໍດີໃຈນຳປະຊາຊົນແຖວນັ້ນທີ່ມີນາຍບ້ານທີ່ດີແບບນີ້ເນາະ. ຢາກໃຫ້ນາຍບ້ານບ້ານອື່ນກໍເປັນຕົວຢ່າງທີ່ດີໃຫ້ລູກບ້ານແບບນີ້ເນາະ ຄອຍຊັບພອດລູກບ້ານ. ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຊັບພອດລູກບ້ານຂອງເຈົ້າແບບນີ້ໄປຕະຫຼອດເນາະ. ຊົມເຊີຍຫຼາຍ.